กุ้งตัวใหญ่มากเลยนี่ ปูม้า350 450ราคาใกล้ๆกันเลย นี่อบเกลือฟรีนะ300 บาท โอ้ปลาหมึกเป็น450 บาทครับผม ตัวใสๆเลยนี่ อันนี้ตัวละเลยใช่ไหมเนี่ย ตัวดำเมี่ยงเลย อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ ตัวละ200เนาะครับผม กุ้งเป็น230 บาท อันนี้หัวไข่ไหม
นี่หัวไข่ของมัน
อ๋อหัวมัน ครับผม230หัวไข่หัวมัน นึ่งฟรีนะฮะ หอยบิด3 โล 100โอ้อย่างนี้ก็เรียกปลาหมึกอะไรครับผม หมึกกระดอง อย่างนี้หมึกหอมใช่ไหมครับ ราคาเท่าไหร่ครับหมึกหอมหมึก700 บาทหมึกกระดองครับผม
กระดองตัว300
ตัว300อ๋อครับ หมึกหอมตัวละ700นะตัวใหญ่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มา ตลาดแสมสารนะครับผม มาอัปเดตราคาอาหารทะเลครับก่อนปีใหม่ ปี67เนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ก็มาเย็นแล้วแต่เดี๋ยวดูว่ามีอะไรเหลือขายยังไงไปดูราคากันนะทุกคน ครับผม ปู อันนี้ปูเนื้อปูไข่ ปูเนื้อนะครับผม ปูเนื้อนี่450 บาทนะครับผม480เนาะแล้วก็ปูม้า450 บาท อันนี้นึ่งฟรีหรือเปล่า ครับผม350ก็มีนะครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอเดินดูก่อนครับ โอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยนี่ กุ้งนี้ราคาเท่าไหร่ครับ 1,500อ๋อ3 ตัวโลครับตัวละโลละ1,500นะครับผม ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็มีปลาหมึกเนาะ330 บาท ขอโทษนะครับ อืม
หัวมันหัวไข่ก็มีนะคะ
โหไซส์จัมโบ้
ไข่ไปห่อไข่จ้า
520 บาท
จะพี่กุ้งไหม
กุ้ง กุ้งอย่างนี้โลเท่าไหร่ฮะ
300ค่ะ
300นี่ก็เรียกกุ้งอะไรแช่บ๊วยปะ กุ้งขาวอ๋อ300 บาทนะฮะ ราคาอัปเดตนะครับผมเดือนธันวาเนาะก่อนปีใหม่ปี67
ไข่แน่นๆเลยครับ
หมึกไข่เลยครับผม
ปูม้า
350เนาะไข่ทุกตัวเลยนะ
ไข่ทุกตัวเลยครับพี่ไข่แน่นเลย
หมึกไข่ทุกตัวนะ
ปูม้าเล่นเอามาเล่นก็450
โอ้ปูม้า
เอาหมดไหม
เท่าไหร่นะ
450 โลหนึ่ง
หมดหมดนี่เลยครับ
หมดนี่
อ๋อครับผม
450ประมาณ2 โล
450ปูเป็นๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม
ไม่จ้ามาไปค่ะพี่มาขอไฟไปเลย ได้เลยจ้า ปลาหมึกย่างได้เลยพี่สดๆนะจ๊ะ
มาเดินตลาดแสมสารนะก็มาช่วงเย็นๆนะครับ ได้ของเลลดราคา เยอะอยู่นะครับ ราคาก็เลหลังนะครับช่วงเย็นๆปลาหมึกหอม หอมตก350 บาท หมึกกล้วย3 บาท ขอบคุณมากครับผม นี่ครับช่วงนี้ราคากำลังลดเลย ราคาประมาณนี้เนาะก่อนปีใหม่ตลาดนี้ก็คือของอาหารทะเลนะครับสดแล้วก็ไม่แพงเนาะ ปูม้า350 450ราคาใกล้ๆกันเลย นี่อบเกลือฟรีนะ300 บาท โอเคเดี๋ยวไปดูตรงโซนนู้นต่อนะ ตอนเย็นๆนี่ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับผมเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หอยนางรมครับ350
ที่มา ได้เครื่องเลยนะคะพี่
ครับผม มีเครื่องแถมด้วย
จะแถมกระถินให้เยอะเลยค่ะ
300 บาทราคาไหนหน้าถุงหรือหน้าป้ายครับเนี่ย
อันนี้ได้เครื่องเลยค่ะ
อ๋อครับผม
โลนึงค่ะพี่
ครับ อย่างนี้200เนาะ แถมเครื่องนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มอะไรแถม ถุงละ200ฟรีเครื่องเหมือนกันตรงนี้
เข้าห้องน้ำจิ้มให้ค่ะ
หอยธรรมชาติ ก็มีพวกหอยแครงนะครับผม180 บาท ลวกฟรีครับ อันนี้หอยเป็นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะยังสดอยู่ค่ะ มาตอนบ่าย
ครับผม อ๋อครับผม ปลาหมึก180 บาท หอยหวานเนาะหอยหมาก160ปลาทอดน้ำปลาอ๋อมีทอดน้ำปลาด้วย200อันนี้คือ ทอดให้เสร็จเลยครับ200ด้วย ปลากระพงนะครับแล่แล้วทอดให้ด้วยราคา200 บาท หอยแมงภู่นะครับผมนี่50 บาท ขอบคุณมากครับผม โอ้สละน่ากิน สละ100 แก้ว5 แก้ว100แก้วละ25 บาทครับ โหปลาหมึกเป็น450 บาทครับผม ตัวใสๆเลยนี่
ใช่ครับพี่ หากินยากนะ
อันนี้ตัวละเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ เหลืออยู่ตัวเดียวพี่
ครับซาซิมิ กล่องละ100หมึกกระดอง280 บาท น้ำแมงกะพรุนจืดถุงใหญ่เลยครับ100 บาท220 บาทกุ้งนะครับ ประมาณนี้เลยฮะ อันนี้กุ้งเป็นนี่กุ้งเป็นอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม180เฮ้ยโหหมึก ซาซิมิไข่เนื้อ
โลเดียวใช่ไหม
หอยหวาน160หัวไข่นะครับ โอ้หมึกซาซิมิเยอะมากเลยที่นี่หมึกเป็นๆ ถ้าหมึกอย่างนี้ก็โลละ200ราคากำลังดีนะมาช่วงเย็นนะครับผม ใครอยากจัดอาหารทะเลนะครับมาพักแรมแถวสัตหีบมาช่วงเย็นราคาดีมากเลย380กุ้งขาวครับผม260 บาท ปูไข่ดอง โอ้น้ำจิ้ม Seafood
ชิมได้พี่
อ๋อพริกลอยสุดยอดเลย ไอ สาหร่ายองุ่นกล่องละ100 บาทเนาะครับผม กล่องละ100นะสาหร่ายพวงองุ่น ครับขอบมากนะครับ ปูม้าไข่ทะเลดองครับกล่องละ150 บาท โอ้ปูตัวใหญ่มากเลย450มีกั้งด้วยนะ กั้งก็450 บาท นี่ตัวเบกๆเลยครับ380ซาซิมิ ตัวดำเมี่ยงเลย อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละ200 บาทค่ะ
ตัวละ200เนาะครับผม กุ้งเป็นๆ230 บาท อันนี้หัวไข่ไหม
นี่หัวไข่ของมัน
อ๋อหัวมัน ครับ230หัวไข่หัวมัน นึ่งฟรีนะครับ โอ้ ซาซิมิเหมือนกันเลยนี่ ทำให้พร้อมทาน ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ หอยบิด3 โล 100โอ้อย่างนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรครับผม
ข้างบนเป็นหมึกกระดอง
หมึกกระดอง
ข้างล่างเป็นหมึกกระดอง
อย่างนี้หมึกหอมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับหมึกหอมหมึก
ตัวใหญ่700
700 บาทหมึกกระดองครับผม
กระดองตัว300ค่ะ
ตัว300อ๋อครับ หมึกหอมตัวละ700นะตัวใหญ่ แล้วก็หมึกกระดอง300 บาทขอบคุณมากครับ หอยแมงภู่นึ่ง3 ถุง 120ก็มีพวกข้าวผัดปูครับผมแล้วก็ หอยนางรม อันนี้เป็นปูเนื้อนะปูเนื้อแกะ
ปูไหมพี่เอา330ไปเลยจ้ะ
ครับผม
กล่อง600เลยจ้ะ
ครับ
มีแค่หน้าร้านแล้วพี่
ราคาประมาณนี้นะแล้วก็ ลดได้อีกนะครับผมเป็นราคาแบบ summer sale นะตอนนี้ ปูม้านี่ปูม้าเนื้อไขมัน280
เป็นปูตัวเมีย
มาช่วงเย็นนี่คือของแบบ
แบบไหนดีคะปลาทอดไหมจ๊ะบริการทอดฟรีทุกตัวเลยค่ะน้ำยำแถมพร้อมทุกตัวเลยค่ะ
ราคาดีๆทั้งนั้นเลยครับผม 180 200นะครับปลากระพงทอดได้นะเขาทอดให้เสร็จเลย นี่ครับ ราคาที่เห็นก็คือตามป้ายนั้นนะคนนี้ ขอบคุณมากครับ
แบบไหนเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะปลาทอดจ้า
ปลาหมึก 240 กุ้งปูนี่สดๆเลยนะ ปูนี่อย่างสด นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะของสดเพียบเลย อันนี้ปลาเก๋า
อืม
ปลาเก๋าเนาะแบบตัวเล็ก
ปลาเก๋าค่ะ
อันนี้ถุงละครึ่งโลเหรอ
ครึ่งชั่งกิโลค่ะ
อ๋อครับผม โลละ250
เอา200ก็ได้ค่ะ
อ๋อครับผม ปลาเก๋านะเป็นตัวเล็กนะเอาไปทำ ต้มยำอะไรพวกนี้ได้
ปลาเพิ่งมา
ปลาสดเพิ่งขึ้นจากเรือนะครับผม แมงกะพรุนถุงละ 100
ปลาแดงแดดเดียวก็มีนะ
อันนี้เหรอ หรือไม่ใช่
มานู้นค่ะ
อ๋ออันนู้น ปลาทูสดก็มีปลาทูสดๆเลยนี่ เนื้อปูเนื้อปลา อันนี้อะไรกั้งเหรอครับ
กั้งกระดาน
กั้งกระดานขายยังไงครับนี้
300
ถุงละ300
โลนึง
อ๋อโลนึง
ถุงก็โลอ่ะ
ถุงก็ประมาณโลนึงอ๋อครับผม ขอบคุณครับ
โอ้เหมาหมดนั่นเอา350
เอาหมดนี่กิโลเนี่ย
หมดนี่ประมาณโลหน่อยๆ
โลหน่อยๆครับ350 บาท
350ทั้งเนื้อทั้งไข่
ครับขอบคุณครับ มีร้านนี้นึ่งฟรีหอยบิด3 โล 100
นึ่งให้ฟรีเลยครับ
เอ็นหอย
อันนี้หอยจอบครับ
เอ็นหอยเท่าไหร่200เหรอ อันนี้200เหรอ
200ครับลวกให้ฟรี
เอ็นหอย ครับ
อันนี้เขาไปกินสดกัน
อ๋อครับผม
3 โล 100จ้า
ครับขอบคุณครับ
ฟรีมีให้ชิมครับ
มีนึ่งฟรีทุกร้านเลยนะครับที่นี่ ของไม่แพงเนาะอาหารทะเลที่นี่ถือว่า หลายปากครับบอกว่าถูกมากเลย กิโล350ปูนี่สดๆกันเลยนะครับแล้วก็ปลาหมึก
ปูมีหมดเลยจ้าหอยบิดเลยจ้า
เป็นๆนะนี่โอ้
ซาซิมิได้พี่
โหไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ขายเป็นตัวเลยค่ะ
ตัวเท่าไหร่ฮะ
ไซส์ใหญ่เนี่ยกระบะเนี่ยมี350
ครับ
ใหญ่สุดก็เอาไป450
อ๋ออันนี้เขาเรียกหมึกอะไรหมึก
หมึกหอม
หอม
แล้วก็มีตัวละ200 150
อ๋อครับ
กระบะนี้นะมี 300 กระบะนู้นก็ตัวละ 250
อันนี้คือทำเป็นซาซิมิใช่ไหม เอาไปทำเป็นซาซิมิใช่ไหมแบบนี้
ซาซิมิให้เลยปูม้าก็นึ่งให้ฟรี
ครับ ครับผมขายเป็นตัว
ปูม้ากระบะแรกหมาบอกโล300มีโลกว่า
อ๋อครับ
เนี่ยขายที่35หมดเนี่ยโลกว่าโล300พอนึ่งให้เลยนึ่งให้ฟรีเลย
ตลาดนี้เขาปิดกี่โมงครับ
ก็ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มก็ทยอยเก็บกันแล้วอันนี้
อ๋อเปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันอันนี้มีไข่ด้วยนะ
ครับผม อ๋อครับผม
แน่นแน่นแน่นทุกตัวนี่กระบะนี่มีโลกว่าหมดโล300กระบะเนี่ย
โอเค ครับผมขอบคุณมากครับ เปิดทุกวันนะครับที่นี่ปิดประมาณทุ่มกว่า พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีนะครับผมทุกคน ลดได้ทุกร้านนึ่งฟรีต่างหากเลย
พูดไหมค่ะของพื้นบ้านกันเลยนะคะ
มาช่วงเวลานี้คือแถม แหลกแถมลาเลยนะครับผม
เลยช่วยโพสให้หน่อย
นี่ครับ350 บาทนี่ 300 ครับผม
ตกพื้นบ้านเลยค่ะ
อันนี้หมึกสายครับ
หมึกสายไข่ค่ะ
ชื่อศรีอรุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
180 บาทนะครับผมหมึกสาย อันนี้เป็นปลาหมึกตก
รับอะไรพี่ปูมาไหมคะ
ปลาหมึกที่เขาตกได้แล้วก็มาขายตรงนี้330
โอ้สองค่ะ
บาท ขอบคุณมากนะครับครับผม นี่ครับบรรยากาศตลาดแสมสารครับตอน เย็นๆนะวันนี้มาอัปเดตก่อนปีใหม่เลยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่17นะครับผม17 ธันวาคม ตลาดนี้ก็เลี้ยวมาตรงข้าง ค่ายเจษฎาเลยครับผมนี่ครับเข้ามาในช่องแสมสารนะ เข้ามาประมาณ ไม่แน่ใจสักโลกว่า2 โลครับเข้ามา นี่ครับหน้าตลาดก็เป็นประมาณนี้ จุดสังเกตหน้าตลาดครับจะมีร้านครับอาหารครัวแสมสาร ที่จอดรถก็จอดได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย บรรยากาศตรงนี้ครับมีอาหารสดอาหารแห้งก็มีนะ อาหารสดอาหารแห้งประมาณนี้เลยครับเนี่ย ฝั่งตรงข้ามตลาดครับผมมีพวกร้าน ของชำอะไรอย่างเงี้ยมีของแห้งของฝาก มีพวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมเพื่อห่วงยางอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นร้านของฝากอาหารแห้ง เข้าไปข้างในก็จะเป็นนู่นครับผมช่องแสมสารเลยครับ โอเคครับผมคลิป ตลาดสดแสมสารวันนี้มาอัปเดตก่อนปีใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม